ก็กวาดกวาด นี้
กว่าจะเห็นตัวเลข
ไอ้ที่เขาจังจังทาแป้งน่ะเลขเก้าชัดเจนตรงนี้แต่อันนี้เห็นเก้าไม่เห็นอันนี้ไม่ผมไม่ทราบ เก้ามาแบบนี้เลย
อืม
เก้าผมไม่ได้อันนั้นเด้อ
แต่เห็นเก้ามาชัดมาก
ครับชัดมาก
แต่ แต่นี่ก็เก้ายังอยู่ตัวนี้ยังมัน
ก็เก้าก็ยังอยู่นะถ้าถ้ามีแป้งถ้ามีแป้งอีกก็
ก็ไม่รู้เก้าหรืออะไรหรอก
ก็ยังอยู่ก็เห็นเหมือนเก้า
เหมือนเก้า
แต่ทางนี้เขาก็ทาแป้งอันนี้เก้ากลับ เห็นเก้าชัดเจนผมเลยจับเก้าแล้วก็ตีเป็นหลวงปู่ว่าไปกวาดใต้ต้นมะขามมะขามก็คือสามปืนก็คือแปดก็เลยจับเก้าแปดสาม
คือเก้าชัดมากขึ้น คือแปด เก้าแปดสาม
ครับ ผมบอกกับใบไม้กวาดก็คือสามเหมือนกัน
เป็นเก้าใหญ่ตัวนี้เนาะ
ครับ
โอ้ลื่นดีมากเลย
อันนี้ถ้าเรามองก็เหมือนเก้าเหมือนกัน เก้ากลับ
เก้ากลับ
โอ้เลขสามเจี๊ยบเลยเนี่ย
เก้า ปืนใบอ
ปืนก็แปด ปืนปืนจะตีเป็นแปดมะขามภาษาไทยก็จะตีเป็นสามถ้าภาษาเขมรก็ตีเป็นแปด
แต่ภาษาไทยก็
ถ้าภาษาเขมรก็ใบ เออ กวาดตาบ่ให้เจียโต แต่ผมก็กวาด แต่ผมมองเลขแถวๆนี้ถ้าใครเขียนไว้ก็จะดูอีกทีนึงแต่มันไม่เห็น เห็นแต่วันที่ แต่ถ้าตัวเลขที่เขาเขียนในว่าวข้างหน้าอันนั้นก็พอจะลุ้นหน่อย ดูไปก็เปลี่ยนแต่วันที่
ต้นมะขาม เป็นแต่วันที่ใช่ไหม
ครับ
ครับทุกท่าน ก็หลายคนหลายท่านก็หาเลขก็มาเอา สังเกตดูจากการมีพวงมาลัยแล้วก็จะมีการ เอาผ้ามาผูกก็แสดงว่าคนถูกเลขเยอะเหมือนกันเนาะ
ครับอันนี้บางคนก็เอาไม่รู้เอาจุกุจุกุอะไรเป็น เลขแปดหรือเลขหกอะไรนี่แหละ แต่ถ้าการขูดนี้เอาอะไรมาขูดผมไม่อยากให้ขูดคือถ้ามัน สักๆอย่างนี้ก็ทาแป้งได้
ผมอยากให้ทำอะไรตรง
ครับไม่อยากให้ทำทำร้ายคือเวลาเราขูดก็เหมือนเราขูดมือของเราเองแหละเลือด อันนี้ก็มือดำหน่อยเด้อที่เอาปากกาเขียนให้หลวงปู่
ก็อยากจะ แอนตี้จากคนที่ชอบขูด
ครับ
ผลไม้หาเลขแบบเอามีดไปซับ
ครับ สับ
แล้วมัน
อันนั้นไม่ได้ครับถ้ามาตรง
ไม่อยากให้ทำนะ
มาตรงกระท่อมมาเอามีดเอาสับเอาอะไรมาขูดนี่ผมขออนุญาต จี้เลยนะแต่ผมขออนุญาตบอกเลยว่าอย่าทำ
ด่าเลยว่าเลย ถ้า เอฟ ซีดูคลิปถ้าเจอใครชอบทำอย่างนั้นก็คอมเมนต์ด่าเลยได้เลยเพราะว่าไม่ไม่ไม่ควร
ก็ ครับ ครับ ครับ
เพราะต้นไม้เป็นของเทวดา
แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้ามาตรงนี้ถ้าไม่ได้รับอนุญาตจากผมก็อย่าทำอะไรโดยพลการ ครับ บางทีผมนั่งอยู่กระท่อมก็จริงแต่ผมก็มองเห็นท่านหมดแหละ
มีกล้องอยู่
ครับ
ครับนี่คือความฝันเนาะ
ครับความฝันคือหลวงปู่ มันก็ตะบกรมเดิมปืนก็มองเห็นเลขเก้าตัวหนึ่ง แล้วผมก็จับปัญหาที่หลวงปู่บอกว่าไปกวาดใต้ต้นมะขามมะขามก็คือสามเลขเก้าผมเห็นตัวเดียวเก้าตัวเดียวในต้นมะขามก็เลยจับสามแล้วก็ปืนก็แปดก็ตีเป็น เก้าแปดสาม แล้วก็สามสองแล้วผมก็ไปชี้ศูนย์ ข้างหน้าให้ชี้มาแปดศูนย์
ครับก็คือตัวเลขนี้เลย
ครับ อันนี้ตัวเลขนี้เลยครับ อันนี้เป็นคลิปที่สอง ที่ได้บอกตัวเลข
ตัวเลขก็คือฝัน
แล้วคลิปที่ทำกฐินเก้าวัดก็จะเป็นตัวนี้
ตอนนี้อ๋อ
อันนี้เขียนใน ดินสอที่เราเน้นธรรมชาติ ที่หลวงปู่เคยใช้ ดินสอดำ
ชัดเจนมาก
กระซูง
ปากกาที่แบบไม่ไม่ไม่ต้องเปลือง
<laughs> ครับไม่ต้องเปลืองคือหลวงปู่จะมี
ซื้อ
ผ่าน
ทุกอย่างที่หลวงปู่จะเขียนได้ก็จะมีฐานมีบางทีท่านก็จะเอา เจร เจรมาทามาเขียนครับทุกอย่างหลวงปู่ทำได้หมด
ยา
ครับ
กฐินเก้าวัดนะคะ
กฐินเก้าวัดกฐินเก้าวัดคือเจ็ดศูนย์หนึ่งกับสามศูนย์หนึ่ง
เลขกฐินเก้าวัดครับ เลข เก้าวัด
สามสี่หนึ่ง
ครับ อันนี้จับปิงปองอันนี้ไฟเอ็มร้อย
เลข
แต่ทำไมเหมือนกันนี่เลยหลวงปู่ให้แบบนี้
เหมือนกันเลย
ไม่ถูกตามสามงวด ครับเก้าวัดเดี๋ยวมันก็ได้เอง
เดี๋ยวก็ได้เลยกฐินเก้าวัดนะครับ
ครับ
โอ้โหเริ่ม
<laughs> อันนี้ก็เก้าวัดเหมือนกัน
เก้าวัดกันก็คือ
เห็นเก้าในต้นมะขามเก้าตัวเดียว
เออทำไมมาตรงกันกับตั้งใจมาทำกฐินเก้าวัดเห็น
ครับ ครับเห็นเก้าตัวเดียวก่อนใช่ไหมพี่ก็ไม่ผมก็
เลขเก้าอยู่ในนั่นแหละ ไม่ได้คุยกันนะ
ไม่ได้ว่าแสดงการฝัน แล้วพี่ก็ไม่ได้บอกผมก่อนว่ากฐินเก้าวัดแต่ทำไมผมเห็นเลขเก้าในต้นมะขามเก้าก็คือ
แสดงว่าหลวงปู่ให้ทำกฐินเก้าวัดแล้ว
อันนั้นก็อยู่ที่ความเชื่อส่วนบุคคลเพราะเราก็ไม่ได้คุยกันอยู่แล้วแหละก็ไม่รู้ว่าท่านมาวันนี้ ครับ
เห็นเลขเก้า
ก็วันนี้ก็อยู่คนเดียวก็เงียบ มีเพื่อนกับเขมร <laughs> อันนี้ก็ไม่เอาบองประโอนเขมรกรอบยืงก็บานมัวสมเปีย โลเอาอีกตัวมละสังขารก็
ออด
อรกุลแต่บานมัวจูบมัวจุ่ม มัวสมเปียจุยเธอบอลเธอเตียนก็อรกุลเจริญเจริญเออบานเมอบาน กวนนัง กี่ทอดรูป YouTube นี่ก็ อ้อยจะก็คอมเมนต์กี่พองถูกใจกี่พองอ้อยเผยแผ่กี่พองในช่องกลุ่มทรัพย์พญานาคกลุ่มทรัพย์พญานาคเบิกแม่ยื่งก็ มังกรพญาเนียกเอ่อ ข้างในก็ Indie Channel เอ่อชมอตามกีนะสนอมกีนะสะอาดกีกระดาษชมอสะอาดเจ้ให้ <laughs> ก็อรกุลเด้อไม่เอาบางปูนข้างขแม่ยืมบางปูนกุลเจ้าสรกเสรแล้วก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องขุมทรัพย์พญานาคและก็ติดตามคุณทัศน์คนขี้เรขี้เรคนนี้ แล้วก็อย่าลืมเด้อบางทีงวดนี้ผิดงวดหน้าก็จะถูก เราอย่าเพิ่งเบื่อกันไปจนวันมรณะนั่นแหละทุกคน ครับ
อย่าลืมเลขกฐินเด้อ
ครับแล้วก็อย่าลืมเลขกฐินเอาเดชโชว์อีกทีหนึ่งอันนี้เลขคุณทัศน์ฝัน
ทุกไปตรงกัน คนฝัน
เลขเก้าในต้นมะขาม หลวงปู่ให้กวาด
เลขกฐินเก้าวัดนี้น่า
อัน อันนี้กฐินเก้าวัดอันนี้น่าลุ้น
ว่าเหมือนกันจับ
ครับน่าลุ้นมากเลยทหารไม่ได้สมัครจับฉลากเอาอย่างเดียว
ครับ
ครับแล้วก็ถูกกันด้วยเป๊ะ
เป๊ะเลยเป๊ะเลย
ผมไม่เคยคิดว่าผมจับได้ตรงขนาดนี้
ตรงขนาดนี้นะ
ครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งเก้าวัดก็มาก่อนแล้ว
ฝัน
พี่ปฏิหารย์ไหมเก้าวัดมาก่อนแล้ว
นั่นแหละ
เหมือนผมฝันว่าพี่ได้รับหลวงปู่ว่าตทอดชโนดกี่บานรับระบอเจียบานรับรางวัลก็พี่ก็ได้รับจริงๆแล้วพี่ได้บอกผมไหมพี่ไม่ได้บอกแล้วพอผมฝันปุ๊บพี่เลยบอกผมทีหลัง แล้วก่อนก่อนนู้นที่ผมฝันเห็นเด็กสี่คนหนุ่มสาวมาสี่คนมาหน้ากองไฟก็มาจริงๆอันนี้ก้าวมาก่อนน่าจะสำเร็จ ของเก้าวัดของของไม่โทของ
ของ
ครับ
ทอง
ของเก้าวัด
ของเก้าวัด ของเก้าอันของเก้าชิ้น ของเก้าบุญบารมีโชคลาภคือสูงฟ้าสูงส่งคือหลักเก้า เก้าวัด
ถ้าคนที่ถวายของนี่มันรู้สึกว่าจะ
พอแล้วเนาะอย่าโชว์
เด่นเด่นแต่
ครับ
เด่นมากมากเลยนะพี่ทัศน์
ใช่ครับพอมีชื่อแล้วก็มี
เพราะว่า บุญอะไรก็ตามหนึ่ง เปิดงานก็ต้องตีฆ้องสามครั้งเสร็จงานก็ต้องตีฆ้องพระสวดเสร็จก็ตีฆ้องนะ
ตีค้อง ตีค้อง ครับ ตีค้อง